เปาซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรียตัวจริง ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
นางซิน จะเล่นผีถ้วยแก้วแบบนี้จริงๆเหรอ
เออสิ หา inspiration ในการเขียนนิยายอยู่
เรื่องนั้นน่ะไม่ติด แต่ติดเรื่องแก้วที่แกใช้เนี่ย ผีที่ไหนมันจะมาเข้าแก้วไวน์วะ ผีฝรั่งเศสแล้วแก
เอาหน้าก็ใช้แก้ขัดไปก่อน แก้วอื่นยังไม่ได้ล้างนี่ เออ นาโนหายไปไหนอะไม่เห็นตั้ง2 วันแล้ว
ฉันว่ามันนะคงไปเที่ยว full moon party ที่ไหนสักแห่งอะแก ห่วงฉันดีกว่า ฉันนั่งจิ้มมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วนะ ไม่เห็นขยับเลยอะแก
แกต้องใจเย็นๆเว้ย เราต้องมีสมาธิ มีศรัทธา เฮ้ย ขยับนิดนึงแล้วอะสวัสดีค่ะ คุณผี ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอคะสระแอ คอควาย สอเสือ สระเอ ปอปลา ออ่าง รอเรือ การัน
แคสเปอร์
ผีน้อยน่ารัก
ผีน้อยน่ารัก
แกเป็นคนขยับแก้วใช่ไหม
เออดิ แกคิดว่าแคสเปอร์จะมาเข้าแก้วไวน์จริงๆเหรอวะ เลิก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 
เฮ้ย เฮ้ย แกทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าถ้าแกจะเลิกเล่นเนี่ย แกต้องอัญเชิญวิญญาณออกจากแก้วก่อน แกจะมาหงายแก้วอย่างนี้ไม่ได้นะ วิญญาณจะอาฆาตแกนะเว้ย
แกไร้สาระแล้วเว้ยผีเผือกมีจริงที่ไหนกัน ถ้ามีอ่ะก็ออกมาเลยสิคะ ออกมาเลย ออกมาเลย
แกคนเดียวเลยอ่ะ
อาจจะไฟดับเฉยๆก็ได้แก ไม่เกี่ยวกับผีถ้วยก้งถ้วยแก้วเลยหรอก
โอ๊ยแก อย่ามานี่เลยอ่ะ มาทั้งเสียงมาทั้งบรรยากาศเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรมั้ง ไฟตกอ่ะ
เหลือก็ คุณว่า คุณมันสมเลย
โอ้ยคอยแน่ คอยอยากอาบน้ำ
นาโน
เฮ้ย ไปทำอะไรมา ทำไมเหม็นเหนียวอะทำไมเหม็นอย่างเงี้ย
ฉั
ไปปาร์ตี้ full moon ที่พะงันมาดิ แล้วก็ทำกระเป๋าตังค์กับมือถือหายอ่ะ นี่ไม่ได้อาบน้ำกับกินข้าวมา2 วันแล้วอ่ะ ดีนะที่พี่ตำรวจเขาพาฉันมาส่งอ่ะ โอ๊ย
โอ้ย
สาวราศีเมถุนรักสนุกจนดูเหมือนคนไม่จริงจังกับอะไร แต่ลึกๆแล้วเหมือนเป็นคนจริงจังกับชีวิตนะ
โอ้ยฉันว่าแกไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็ซักผ้าด้วย เสื้อเลอะหมดเลยสุดยอด รอแป๊บนึงนะ อ่ะ เอานี่ไปใช้เปาซิลเวอร์นาโนสูตรเข้มข้นขจัดคราบได้2 เท่าเสื้อเน่าๆของแกเนี่ยจะได้กลับมาสะอาดใสปิ้งเหมือนเดิมแถมกลิ่นหอมสดชื่นไม่มีกลิ่นอับด้วยเอาไปเลย
ขอกินข้าวก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เหม็น เดี๋ยว
อืม
ฝากซักผ้าหน่อยสิ
ผ้าซักหมดแล้วนะจะเอาอะไรไปซักอีกอะ
ก็ตัวที่ใส่อยู่เนี่ยแหละ
อืม
เมื่อกี้ตกใจแล้วมันเล็ดอะ
เปาซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรียตัวจริง ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด